เอา นี่ครับ เอาแล้ว
กบหูขี่ครับ
กบหูขี่กบหูขี่วัวไงครับมาแล้ว พี่พี่ gripper อยู่เอวผมพี่ gripper อยู่เอวผมพี่
อย่างเดียวครับ
อืมมาแล้วไงนี่
เดียวครับ
เอาทำไงวะ
ออกอย่างเดียว
ดึงลงเหมือนของพี่กด spool ลงอ่ะ กบอะไรครับพี่กบอะไรขอเสียงหน่อย
หูขี่ครับหูขี่สีเขียวครับ
กบ อืม โอ้ action คัน นั่นไงกูว่าแล้วไง
โดนอย่างเดียวครับ ออกอย่างเดียว
นี่ครับนี่เจ็ดโลไว้ทีหลังครับตัวนี้ อือหืออือหือ เต็มปากครับอือหือโอ้โห
โอ้ตัวครับใสสวยครับ
อืมสวยมาก
หลุดไปพี่
โอ้โห
แปดไว้ทีหลังครับ
แปดโลทีหลังครับ
หมดแรงแล้วครับ
หมดแรงนินนินจาบัวใหญ่ จะเป็นคนอาสา
ไม่ไม่ไม่
เอาปลาขึ้นเองนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหออกอย่างเดียวออกอย่างเดียว คลิปนี้ฝากถึงใครไหมพี่
ทุกทุกคนคลิปนี้อย่าเพิ่งฝากครับปลายังไม่ขึ้นครับ
อืม
อ่าละอ่าละ อ่าละ
มันต้องบิมันต้องกดกลมๆอ่ะเออ
ใส่มันเปลี่ยน
มันเอาพี่มาถือกล้องมา
ไม่กันไม่กันอดใจเย็น แต่ กดตัวกลมอ่ะ
กดตัวกลมอ่ะ
บีบแป๊กลงอ่ะ
นั่นแหละเออนั่นแหละเอาขึ้นมา
เออ
โอ้โห
มันไม่อยู่วะ
ของพี่นะครับ
โอ้ยเฮ้ย กดยังไงวะเหี้ย ของพี่แหละ หรือออกมา
อ่าก่อนวะ
พี่ดึงขึ้นสุดแล้วก็กดตัวกลมยิงอ่ะพี่ อยู่ยัง จาน
เออ
พ่อคุณจอน
ไปเฮ็ด
เฮ้ย
ใจเย็นตามมัน กดแป๊กลงตัวกลมอ่ะ
มันไม่แท็กอ่ะ
ตัวกลมล่าง
ตัวกลมนี่พี่
ตัวตัวกลมกลมดำอ่ะ
ตัวกลมใหญ่อ่ะ
ข้างล่างสุดอ่ะ
มันไม่เข้าปากกับหัวมันใหญ่อ่ะเอ้ย
เออน่ะกดตัวกลมดำอ่ะ
ตัวกลมนำมาพี่เออ
ข้างล่างอ่ะ เอา โอ้โห
Gripper หลุด
gripper หลุดครับ
<laughs> น้านินจาครับน้านินจาครับ
โอ้ โอ้โอ้
โอ้คีมเท่
โอ้
ใหญ่ครับ
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กบหูขี่โอ้ยหนัก
เห็นตัวไหนเห็นได้ทำ
ไหนเอากดดูน้ำหนักดู
ต้องหมุนอะไรนี่ออก
ตัวหนึ่งไม่ถึง
กบหูขี่ครับหยดน้ำ
กอไหมกอไหม
ว่ามันตัวนี้ผู้นำของพญานาค
กอตรงกลางไหม
ก่อนเลย
เจ้าไล่สวด นั่นไล่สวด
ก่อนนั่นแหละได้เยอะ
นั่นมันว่างนะ
ตัดแล้ว
เอาลูกมันนำมาเหรอ
เออช้อนลูกมันขึ้นดิ
อ๋ออ๋อหาอันนั้นมาช่อน ไว้ปล่อยบ้าน
โอ้
หูขี่หูขี่
ผลงานใครครับ ผลงานใครครับเนี่ย
กบหูขี่ครับ
หูขี่ทีมบัวใหญ่
กบหัวขี่ครับดูเต็มๆครับ หยดน้ำ
โอ้โห
เกือบแล้ว
เอาครับพอครับ
<laughs> พอครับ
พอ
ตัวแดง
ดูน้ำหนักครับดูน้ำหนัก
กดเลย